สวัสดีครับ จากซีรีส์บ่อสีฟันนะครับของเจ้าหญิงอรพิมนะครับที่ผมมา ตามที่แฟนรายการนะครับท่านเขียนบอกมานะแต่ว่า สอง อี พี ที่แล้วนะครับที่แล้วนู่นน่ะ ผมมาสำรวจนะครับตามพิกัดที่ให้มานะแต่ผมมาผิดนะ แต่ว่าการมาผิดในคราวนั้นนะครับก็ทำให้ ได้เจอกับปราสาทนะครับได้เจอบาราย ได้เจอสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างวันนี้ผมจะมา เนี่ยกำลังเดินมาตามพิกัด ที่ถูกต้องนะที่ท่านได้ให้มานะท่านบอกว่าตรงนี้แหละบ่อสีฟันเจ้าหญิงอรพิมครับแล้วก็มี เศษ กระเบื้องเศษวัตถุโบราณนะครับตาม ขอบสระนะมาดูซิว่ามีจริงไหม ตอนนี้ผมก็ดู ที่คันนานะผมก็ ไม่ได้เจออะไรนะ เจอแต่หอย เหตุผลที่มานะครับทั้งๆที่ผมก็ได้คอนเทนต์ไปแล้วนะสองคอนเทนต์จากคราวที่แล้วนู้นน่ะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจนะครับที่ท่านอุตส่าห์ให้มานะ ต่อให้มาผิดในคราวนั้นแล้วเจอปราสาทนะ แต่ผมก็จะยังมาที่นี่อยู่ดีนะถึงไม่เจอก็ ไม่เจอก็คือไม่เจอไม่เจอก็กลับ ผมดูก็เป็นบ่อ เป็นสระน้ำธรรมดานะ มีน้ำเต็มเลย แล้วผมก็กำลังคิดว่ามันใช่ไหมน่ะ เนี่ยนะเจอ เศษกระเบื้องมากมาย ผมมองดูก็ยังไม่เจอสักอันเลยนะ มีแต่ดินลูกรังครับที่เป็นขอบบ่อนะ พอมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่เจออะไร เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง นี่ไงเศษกระเบื้องโบราณ นี่ครับ เจอแล้วหนึ่งอันนี่ไง เจอแล้วหนึ่งชิ้นครับ หาก่อน แต่ผมกำลัง หาความเชื่อมโยงอะไรกันนะว่า มีพวกคันดินที่เป็น คันสระที่เป็นศิลาแลงอะไรเป็นขั้นๆไหม ก็ไม่มีนะ ไม่มีนี่ไงศิลาแลง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น ศิลาแลงที่เป็นสี่เหลี่ยมของขั้นบันไดลงบ่อหรือเปล่า น้ำใสเป้งเลยครับ อันนี้ผมเดินช้าๆเลยนะเพราะว่าผมเดินมองหา พวกเศษกระเบื้องโบราณ แต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวดูดูซิใช่ของโบราณไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ก็เป็นเหมือนกระตูดของกระถางนะครับเป็นก้นกระถางนะ นี่นะหนาๆเลย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ เฮ้ย นี่ก็ใช่นี่ไง นี่ไงเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเครื่องเคลือบสีดำไหสีดำในวัฒนธรรมเขมรโบราณอ่ะ นี่ไงนี่ไง เจอแล้ว ใช่เลยใช่เลยตรงนี้แหละที่โบราณ มีเถียงนาด้วย ท่านผู้ชมครับผมกำลัง เดิน หาพวกเศษกระเบื้องนะตามที่ ท่านผู้ชมรายการให้มานะแต่ว่า เฮ้ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะ นี่ไงนี่ไงเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะนี่ไง มีทั้งเคลือบนี่ไงแบบสีเปลือกแตงกวานะครับใน ศิลปะเขมรโบราณนะในที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องเคลือบเขมรนะนี่ไง อันนี้เป็นหินอ่อนนะแต่ผมไม่รู้ว่า เกี่ยวอะไร ผมกำลังมองหาว่าจะมีใครอยู่แถวนี้ไหมตามทุ่งอะ จะจะสัมภาษณ์ซะหน่อย ท่านผู้ชมครับมันมีเต็มเลยนะ มีหลายสันฐานด้วยแล้วก็มีเครื่องเคลือบ และไม่เคลือบ มันเคยเป็นปราสาทมาก่อนหรือเปล่านะแต่ว่า ยังไม่เจอเศษอิฐกับเศษศิลาแลงเลยนะ เยอะไหม เยอะเลย อันนี้ที่ใช้ในปราสาทอะสีดำอะ นี่ไงพวกโอ่งใส่น้ำอะ พวกภาชนะใส่น้ำอะ สีดำด้วยเฮ้ยใช่แล้วแหละ ใช่แล้วแหละตรงนี้ต้องเคยเป็นที่สำคัญแหละ เป็นวัดโบราณมาก่อนหรือเปล่านะ ยังไม่เจอเศษอิฐกับ ศิลาแลงนะแต่ว่า เครื่องปั้นดินเผาไฟต่ำนะครับแบบ earthenware นะมีเต็มเลยนะเนี่ยแบบบางก็มี เฮ้ยกิ๊กกือสวัสดี รถไฟสีแดงสวยไหม รถไฟฟ้าสายสีแดงครับ เฮ้ยเจอแล้วอิฐแล้วเนี่ยนี่นี่นี่อิฐ นี่อิฐโบราณครับ ที่มันแตกละเอียดแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะเอาพวกเครื่องปั้นดินเผานี้ไปดูที่สว่างๆนะในกระท่อมนี่มันมืดครับ ไปดูที่สว่างเลย อันนี้นะครับคือภาชนะแบบไฟแกร่งนะอันนี้ ผมคาดว่าน่าจะเป็นแบบโอ่งน้ำอ่ะอันนี้นะ อันนี้สีดำอะที่ใช้ในพวกตามศาสนสถานนะครับ ในวัฒนธรรมเครื่องเคลือบเขมรนะ อันนี้อันนี้ปากมันอันนี้น่าจะเป็นตัวมันแหละเนี่ย เนี่ยปากมันข้างบนนะครับ ผมสันนิษฐานว่าสันฐานน่าจะน่าจะเท้าช้างแหละเตาเผามาจากแถบบ้านกรวดนะครับ เพราะว่า แถวนั้นมันเป็นแหล่งผลิตใหญ่นะถ้าตรงข้ามไปก็เป็นแบบเขาเรียกเตาพนมกุเลนนะครับทางนู้นน่ะทางฝั่งเมืองพระนครนะแต่คนละฝ้าของพนมดงรักอ่ะ ศิลปะมันจะคล้ายๆกันนะเพราะมันร่วมยุคกันนะครับ อันนี้ผมสงสัยว่ามันน่าจะเป็นกระเบื้องมุงหลังคาหรือเปล่านะเนี่ย แบบที่ผมไปเจอตามสถานที่ต่างๆรอบๆพนมรุ้งอ่ะ สถานที่นี้ ผู้ให้ข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าเป็นบ่อสีฟันของเจ้าหญิงอรพิมนะ ซึ่งเป็นเส้นทางเดินทางโบราณนะครับจากเมืองพนมรุ้งไปพิมายแล้วก็จากเมือง พิมายมาเมืองพนมรุ้งนะครับก็คือเส้นทางราชมรรคาย่อยนะ ไปสถานที่ต่างๆในโลกโบราณนะครับแต่เนี่ยผมก็ สงสัยว่ามันเป็นหินอ่อนที่เกี่ยวเนื่องกับอะไรนะเนี่ย มันอยู่ตรงโค้งนี่เลยนะเนี่ยอันนี้หินอ่อนนะ อันนี้ก็เป็นก้นภาชนะนะครับ เนี่ยมันก้นโอ่งก้น อาจจะเป็นก้นไหอะไรก็ได้นะเป็นการสันนิษฐานนะเนี่ยอันนี้ฐานมัน เฮ้ยอันนี้ มีส่วนผสมของทรายด้วยมองเห็นชัดเจนจริงๆมีทุกอันนะก็คือมองเห็นส่วนผสมทุกอันนั่นแหละแต่ว่า อันนี้จะเห็นเป็นชัดเลยเป็นแบบซิลิก้า ชัดเลยเป็นเม็ดๆเลย น่าสนใจมากเลย อันนี้อิฐ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่อิฐครับอันนี้เป็นดินเหนียวที่ถูกไฟแรงสูงครับนานๆอาจจะเป็นเปลือกของเตาก็ได้นะ อาจจะเป็นเปลือกของเตา เตาอะไรสักอย่างอะ แต่ผมยังไม่ได้สันนิษฐานนะว่าจะใช่เตาเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าเตาถลุงเหล็กไหมแต่ว่ามันต้องเป็นเปลือก เตาอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวเราเดินดูตามคันนานิดหนึ่งเนาะ ถ้ามันมีอะไรหรือไม่มีอะไรก็ ก็กลับเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีเท่านี้แหละ ก็คือสระน้ำโบราณนะครับที่มี เครื่องปั้นดินเผาเต็มเลย ผมกำลังคิดว่าถ้า สองคลิปที่แล้วนู่นผม มาถูกต้องนะมาตามพิกัดนี้จริงๆก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปตรงนั้นก็ได้นะก็อาจจะไม่ได้เจอปราสาท เจออะไรเลยก็ได้นะดีนะที่ไปผิดแต่การเดินทางไปจุดหมายผิดแต่มันก็เป็น สิ่งที่ถูกต้องอีกแบบหนึ่งนะ เอ้า เศษเครื่องปั้นดินเผาก็มีในตามทุ่งนานี่ไง เดินนิดหนึ่งนี่ เดี๋ยวเพื่อนๆดูวิวนะ เฮ้ยมันมีเต็มเลยเนี่ยในตามทุ่งนาน่ะ เนี่ย เนี่ยภาชนะน่ะเนื้อแกร่งด้วย เฮ้ยมันมีเต็มเลยเด็นี่ไง อันนี้ปากภาชนะครับนี่นี่ปากมันนะปากหม้อหุงข้าวอันนี้คือหม้อหุงข้าวโบราณนะ นี่ปากมัน โอ้โห เพราะว่าถ้ามันอยู่บนคันนาก็แสดงว่ามันอยู่ในนานั่นแหละเพราะว่าเขา ขุดดินจากนามาปั้นคันนาเนี่ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มันคืออะไรกันแน่เนี่ยตรงนี้ แต่ตามข้อมูลที่น้องก็ให้มาก็คือบ่อสีฟันเจ้าหญิงอรพิม เราก็เขาว่ามายังไงตำนานพื้นบ้านเราก็ว่าตามเขานะ นี่ไงไหสีดำ หรือว่าเป็นบ้านของนักบวชนะ เพราะปกติส่วนมากนะ พวกสีดำเขาจะใช้กับพวก ศาสนสถานนะครับส่วนมากนะ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเจอทฤษฎีใหม่ว่าชาวบ้านใช้ได้ก็คือใช้ได้อันนี้นะเครื่องเคลือบ เมื่อกี้สีเขียวเปลือกแตงกวาใช่ไหมอันนี้สีเขียวไข่กามันจะไม่เขียวมันจะไม่เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมครับมันเยอะแยะไปหมดเลยนะ มันมีแต่ของสวยๆเลยนะแต่ว่ามันแตก แบบนี้พวก มีทั้งไฟแกร่งและไฟไม่แกร่งมันปะปนกันหมดเลยแต่ส่วนมากผมเจอสีดำอ่ะ ผมก็เลยมั่นใจว่าตรงนี้เป็นที่อยู่ของบุคคลสำคัญนะ ถ้าหากว่าตามตำนานว่าเป็น บ่อสีฟันของเจ้าหญิงอรพิมนะก็ไม่น่าจะแปลกใจนะผมก็ไม่ได้แปลกใจหรอกต้องเป็นบุคคลสำคัญเลยที่มาพัก ตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่บุคคลสำคัญพักนะก็มีคนเยอะแยะเนาะเป็นที่พักคนเดินทาง ยังไม่เจอใครจะเจอแต่เครื่องปั้นมัน มันยาวตลอดแนวเลย เนี่ยครับมันมีกระจัดกระจาย ทั่วเลยนะ พี่น้องเอ้ยมันเยอะเกินไปแล้วโดยเฉพาะเครื่องเคลือบมันเยอะมากเลย แสดงว่าไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาหรอกตรงนี้น่ะ เนี่ย ระดับแบบไฮโซยุคนั้นแหละอยู่ตรงนี้น่ะ เซเลบอะเซเลบริตี้เซเลบริตี้อะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเจอเครื่องเคลือบของจีนด้วยนี่ไงเป็นปากกระปุกอะครับ มีร่องเลยเดี๋ยวผมจะ เอาไปล้างดีกว่าแล้วอธิบายให้ฟัง จริงๆแล้วพวก ป่าแถวนี้นะครับ มันหมดความลึกลับลงตอนที่มี นโยบายสปกนะครับ ก็ทำลายไปเลยนะทำลาย โอ้โหทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้อะเนี่ย เนี่ย ถ้ามันมีภาชนะใส่อาหารใส่น้ำใส่ ข้าวของเอ้ยนี่ไงอิฐ ตรงนี้เคยเป็นปราสาทหรือเปล่านะเจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยอิฐโบราณ อันนี้อิฐนะ อันนี้อิฐเลยเนี่ย อันนี้อิฐเลยครับ อิฐเลย นั่นก็อิฐ มันเคยมีปราสาทอิฐตรงนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมยังไม่เจอศิลาแลง หรืออะไรเลยนะ เจอ โคกอันนี้น่าสงสัยไปดูดิ เผื่อมีอะไร แต่ว่าเศษ กระเบื้องนะครับเศษเครื่องปั้นดินเผามันก็กระจัดกระจายมาถึงนี่เลยนะ แสดงว่า เป็นชุมชนใหญ่พอสมควร อ๋อ ข้างในเคยเป็นอดีตสวนครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปเอากระเป๋ากัน แล้วผมจะเดินไปถาม คนที่เขาอยู่นา ทางนู้นว่า เขาพอจะมีข้อมูลอะไรบ้างแต่ว่า แต่ว่าเราอยากคาดหวังนะท่านผู้ชม คือถ้าเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะเออนี่ไงเครื่องเครื่องสีดำอ่ะ มันมาถึงนี่เลย เนี่ย ไม่ธรรมดานะ จัดกระจาย แต่ถ้าเจออิฐตรงนี้ก็ใช่แหละเคยเป็นปราสาทอิฐนะครับ เพราะว่า รูปแบบของ สถาปัตยกรรมที่สร้างมาเพื่ออยู่อาศัยของบุคคลทั่วไปน่ะจะ ไม่ใช่อิฐนะจะเป็นอาคารไม้นะครับมุงหญ้าธรรมดานี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่ผมประเมินจากสายตาตอนนี้ก็คือ แต่ก่อนนะเวลาชุมชนโบราณเขาจะอยู่จะอยู่เป็นโคกแต่ว่าตรงนี้มันเรียบไปเลย ผมก็เลยสันนิษฐานว่า โคกมันถูกตักดินออกไปแล้ว นี่ครับจนเหลือแต่กองอิฐพวกนี้เศษอิฐที่แตกพวกนี้ ถ้าเจอพวก ภาชนะดินเผาเยอะขนาดนี้นะทั้งทั้งเครื่องเคลือบและเครื่องไม่เคลือบอ่ะ ก็น่าจะเคยเป็นปราสาทแหละเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้มีภาชนะอะไรมากมายขนาดนี้หรอก ถัดไปทางทิศใต้ตรงนี้นะครับก็คือ เทือกเขาพนมดงรักนะครับแล้วก็เป็นกัมพูชา มันจะเป็นเนี่ยอย่างที่ผมเดินอยู่นี้เขาเรียก เขาเรียกป่าดงอีจานนะสมัยก่อนมันจะต่อกับป่าดงใหญ่ เราเพื่อนๆดูสิ ทุกวันนี้ มี แต่เมืองนะ เนี่ยผมกำลังสงสัยว่าสระเนี่ย เป็น สระน้ำใช้ของปราสาทหรือเปล่านะ เนี่ยผมเดินมา จนจะถึงถนนดำแล้วนะผมก็เจอกระเบื้องเป็นระยะเลยนะ ไอเศษภาชนะดินเผาโบราณนะเนี่ยทั้งไฟแกร่ง แล้วก็เครื่องเคลือบเนี่ยครับ แล้วก็ของทั่วๆไปนะ ที่มันอยู่ติดถนนดำเลยนะมัน มันเป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยนะ คือผมจะเดิน มาที่รถนะครับเพื่อที่จะเดินอ้อม แล้วก็ลงไปถามชาวนาที่อยู่ที่นาทางนู้นนะ เพราะว่าถ้าผมเดินไป จากทุ่งนาตรงนี้เลยมันทุลักทุเลเลยนะผมจะเดิน ที่ถนนนี่แหละ
นี่สระลูกนี้เป็นโบราณ
แล้วมันหายไปไหนหมดละตาหมายว่า ตัวอาคารตัวอะไรเมืองโบราณมันหายไปไหนหมดครับ
เอาธรรมดาเนี่ยเราก็สร้างบ้านได้สร้างนาสร้างอะไรก็เอาออกไปบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับแล้วแต่ก่อนมันมีปราสาทไหมครับคุณตา
เอออันนี้ยังไม่รู้จักเลยพอเรามาอยู่เนี่ย แล้ว
แต่ก่อนมันเป็นโคกใช่ไหมครับ
เป็นที่ป่าที่โคกเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนเป็นโคกแล้วเขาปรับพื้นที่ให้เป็นนา
ใช่
ทีนี้อาคารโบราณก็เลยหายไปแต่ว่าสระโบราณยังอยู่
ในตัวนี้ยังอยู่ดีนะแต่ว่า เอ๊ะโบราณต้นไหน อาคารตรงไหนตรงไหนมันเป็นอะไรตรงไหน
ที่มันเคยเป็นซากปราสาทอิฐมีบ้างไหมครับคุณตา
แต่ว่าของที่เขาเคยได้นะ
ครับ
พระ ไอ้ศาสตร์อะไรศาสตร์หรือเสียหรืออะไรที่ครับปูน่ะสามผืนเนี่ยเอามาลงวางเรียงกันไปหมดเลยนะ
ฮึ
อืมเลยกันแต่นี้เลยเลยตรงนู้นล่ะอืม
แสดงว่าตรงที่เป็นสวนนู้นใช่ไหมครับ
ก็เลยสระลูกนู้นน่ะ
ครับ
นั่นลูกนู้นก็เป็นสระนั่นน่ะ แต่เขาขุดเอาเองไอ้นั่นตัวนั้น
อืมก็แสดงว่าคุณตาตอนที่มาบุกเบิก ก็เป็นโคก
ผมมาบุกเบิกในแถวของตานี่ก็อยู่ที่ต้นแถวต้นละกอไปนี่แหละจะเป็นใน
ครับ
คึมเป็นอะไรเป็น ป่าดงดงน้อยเรียกว่าดงน้อย
เขาเรียกดงน้อยแล้วก็มีเมืองโบราณ
เออแต่ว่าตาไม่ค่อยได้ได้เขาหรอกมีด้านในนาหลังนู้นเราได้หลาย
เขาเข้าทรงได้ในตา
ไม่เครื่องมาดูเลยของแต่ก่อนเขาอยู่แถวเชียงใหม่เลยอยู่ตรงไหนเลยไม่รู้
โอ้โหนักล่าสมบัติจากเชียงใหม่เลยอะ
เขาไม่ได้จากนี่คนมาหาให้ให้เขามาหาดูดน่ะ
อ๋อครับ
อืมมาดูดแล้วก็ได้โบได้เป็นหลายๆเลยแถวเนี้ย
อืมเมืองโบราณ
อืม อืม
คุณตาแล้วเหตุการณ์นี้เกิดถึงสามสิบปียังครับ ที่นักล่าสมบัตินะ
โอ้ย เออถึงไหม
ถึงเนาะ
อ่าทีนี้ก็เลยมันเป็นที่ ป่าอะไรอะไรเป็นเนี่ยป่าละเมาะป่าอะไรไปนะ
ครับ
หัวไร่ปลายนานะ
ครับคุณตาครับแล้วนอกจากพื้นที่โบราณตรงนี้แล้วมีให้เราไปถ่ายวิดีโอที่ไหนอีกไหมนอกจากตรงนี้นะเป็นสารคดีนะครับมีอีกไหม
เอ้ ไม่ ไม่รู้จักเลยเด้อตอนนั้นที่นี่ตอนไอ้ที่ตอนหนึ่งเขาได้ได้ทุน่ะ ที่ ใกล้ๆแถวแถวต้นประดู่เนี่ย
ครับ
เขาได้พระ ขึ้นหลายองค์นะเนี่ย ครับ
พระเป็นพระแบบสำริดใช่ไหมครับ
สำริด
เป็นเขมรใช่ไหมพระเขมรใช่ไหม
เป็นไม่เป็นเขมรด้วยเป็นลาวด้วยอะไรเลยนี่แหละ
อ๋อพระลาวด้วยนี่
พระลาวก็มีโดยมาก
พระลาวนี่เป็นหินทรายนี่เป็นสำริดครับพระลาว
สำริดเหมือนกันแหละ
สำริดเหมือนกัน
เออแต่ว่าหน้าตาหน้าตาลาวน่ะ
หน้าตาลาว
หน้าตาเขมรคนละอย่างนะ
ครับแสดงว่าได้ทั้งหน้าตาเขมรและหน้าตาลาว
เออโดยมากลาว มีเยอะนะ
อ๋อ
แต่เขมรไม่ค่อยได้เยอะหรอก
ครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาหน้าลาวที่คุณตาหมายถึงนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับองค์หลวงพ่อโสธรจะคล้ายๆกันไหม
ไอ้
หลวงพ่อโสธร
หน้าลาวเนี่ยเป็นหน้าหน้าทิกยาวๆไหม
ครับ
แถมเขมรเป็นหน้าทิกสั้นๆหน่อยนะอืมอืม
ครับ คือเขมรหน้าดุหน้าลาวหน้าหวาน
นะ เออใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เขมรหน้าดุลาวหน้าหวาน โอ้โหแสดงว่าโคกหายไปเลยเรามาถ่ายก็ไม่เจออะไรเนาะ
เออ
น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ หรือว่าไปเดินดูโคกนะมันจะมีอะไรให้ถ่ายไหมคุณตาที่คุณตาว่า
ไม่มีหรอกเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไปหมดแล้ว
เนาะ
คนเราทำไร่ทำนาเลยทำสวนนะแต่ก่อนมัน ยี่สิบสามสิบปีมานี่
ครับ
มันยังมีนะ
ครับ
แต่นี่โอ้ยโอ้ยขนาดในในดงนะ
ยี่ ยี่สิบสามสิบปีหมายถึงว่าก่อนรถไถจะมาใช่ไหม
ใช่
ถ้ารถไถมามันบดหมดเลยเนาะ
โอ้มุกบกเบิกเนี่ยเนาะ
ครับ
ที่นี่แถวดงอีจานนะ
ครับ
คนไหนอยากได้หลายไปเอาดงอีจานเดี๋ยวนี้ดงอีจานเนี่ยไม่มีนะ หมดเลย
ครับคุณตาไอ้นี่คือดงอีจานแล้ว พอทางประคำคือดงใหญ่คือมันต่อกันเลยใช่ไหม
ใช่อืม
อันนี้ดงอีจานดงใหญ่แล้วก็ดงรักเนาะแล้วก็คแม
อืมอืม น่ะ มันเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าจากนี้ขึ้นไปทางดงแล้วมันนี่แถวแถวดอยบ้านบ้านไหนบ้านเก่าเนี่ยนู่นบ้านเก่าเรียกเดินบ้านเก่า
มันมีอะไรให้เราไปดูบ้างครับคุณตาโนนบ้านเก่ามันมีแหล่งโบราณสถานอะไรให้เราไปดูบ้างครับ
นะ ไม่มีหรอกส่วนมากก็ทำด้วยทำสวนกันหมดแล้ว แต่ว่าที่แรกว่าเป็นโนนบ้านเก่าแต่ก่อนก็เคยไปสร้างบ้านดังอะไรกันอยู่เตอะเตือนที่มันอยู่ไม่ได้
ทำไมล่ะ
อยู่ไม่ได้ก็เลย
อาถรรพ์เนี่ย
อาถรรพ์นั้นก็กลับมาอยู่มาอยู่ทุ่งจังหันแถวนี้แหละทยอยกันหมดก็อยู่อยู่นั่นก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อ เป็นที่อาถรรพ์
แต่สระโบราณเก่าก็มีนะ
ครับ
ที่เลยศาลเจ้าพ่อไปเนี่ยเลยศาลที่สระใหญ่ๆสระโบราณเก่า
อืม คุณตาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ผมก็ไม่เข้าใจดีนะ
ครับครับครับแต่ก็ถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่แล้วเนาะของที่นี่ครับ
ผมก็ห้าไอแปดสิบปีนี่แหละสิบปีปีนี่แหละ
ก็คือรุ่นแรกที่มาบุกเบิกที่เนี่ยเนาะ
ครับ
<laughs> ถ้าไม่ถามคุณตาแล้วจะถามใครนะ <laughs> ใช่ไหม
โชคดีนะนี่กับบ้านอยู่นี่แหละมาย้ายบ้านอยู่นี่แหละ
ครับ ครับครับ ครับงั้นขอบคุณมากนะครับอีกรอบอีกรอบเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูอีกรอบก่อนครับ
ครับ ครับ
จะกลับทีไรก็แถมครับ แถมอีกนิดนึง เนี่ยมันก็มีมาจนถึงนี้เลยนะเห็นไหม ที่ผมประกาศยุติการสำรวจนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินนะ เมืองโบราณมันใหญ่เกินไปแล้ว บางทีมันอาจจะเป็นหนึ่งในหลายๆเมืองนะที่มัน หายไปนะเวลาเขาอ่านศิลาจารึกนะที่นักสำรวจชาวฝรั่งเศสอ่านใช่ไหมแล้วก็ มาสำรวจแต่หาพวกเมืองพวกนั้นไม่เจอก็อาจจะเป็นพวกนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ภาชนะสีดำ คิดว่าน่าจะยุติการสำรวจแต่เพียงเท่านี้แหละเยอะเกิน